ก็เป็นคุณแม่มือใหม่ด้วยเนาะ
นะครับ คือการ save นะทั้งลูก
แล้วยิ่งเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วยังตัวเล็กด้วยนะคะ
นะครับทั้งควานทั้งคนเข้าไปช่วยนะครับ
ยังเป็นวัยรุ่น ที่อายุนิดมากนะคะ
เขาบอกว่าช้างคลอดลูกก็จะอาการประมาณช้างตกมัน
ปกติก็ต้องแบบว่า10 กว่าเนาะนะคะ
ช้างคลอดลูกก็อาการประมาณช้างตกมัน
อย่างไม่นี่ก็12นะคะ
อ๋อคล้ายๆกับคนตกงาน
พอดีอันนี้ก็แบบยัง
เออ
อายุ
ตกงานก็ตกงาน
โอ้
นิดเกินไปนะคะ
เฮ้ย
ทิ
ไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ
อย่าเฝ้าผมท่านคุณอะไรอยู่
เดี๋ยว
เริ่มลงแล้วนะคะ
โอ้พี่นานะครับกำลังหิวพอดีเลยครับ
เริ่มลงแล้วนะคะแม่แม่ค่ะลุ้นกันค่ะ
นะครับจะ สักจานก็ดีไม่น้อยนะพี่นา
เอามาแล้วยกหาง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วยกหางแล้ว ยกหางแล้วนะคะคุณแม่
เบ่งเลยน้องอาทิตย์เบ่งเลย
บอกมันลงฟูลงมามันก็ตกเลยแหละ
มันไหลมา มันจะมาตูนแล้วมันจะมาคาอยู่ถุงขาวๆแบบนี้
มันจะมาตูน
จะมาตูนแล้วก็จะมาคาด้วย
นะครับ
<laughs> มันจะมาตูนแล้วก็จะมาคา
น่าฟังเข้าใจไงครับแม่ นะครับพยายามเข้าใจตามที่ผมอธิบาย
พ่อควาน เข้าใจกว่าแม่ควานนะ
มือจะได้ไหม นี่
ไม่เริ่มลง
เดี๋ยวโจรบ้านโจรบ้าน
อันนี้เขาเริ่มแบบดิ้นดุ้ง
เดี๋ยวโจรแล้วโมโห นู่น
เอามาแล้วมาแล้วลงข้างล่างแล้วลงข้างล่างแล้วเร็ว
เอาเบ่งแล้วมาแล้ว
นะครับแม่ไปดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ
จะออกแล้วจะออกแล้ว ออกเถอะจะออกแล้วค่ะแม่แม่ค่ะเอาเร็ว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 
เอาเบ่งเบ่ง จะออกแล้วค่ะตอนนี้จะออกแล้วนะคะเนี่ยเอาเบ่งเบ่งเลย
เร็ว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 เอา
แต่ยันไปอยู่นี่ อย่าเตะกล้องผมเด้อ
เอาเบ่งเลยเบ่งเลย
พอแล้วพอแล้ว ออกแล้ว
จะออกแล้วนะคะจะออกแล้วเอาตาจับไว้ตา
อุ้ยตีนต้นแล้วเนาะ
เอาจับไว้ค่ะจับไว้
จะออกแล้วค่ะแม่แม่ค่ะจะออกแล้ว
ก็เว้ย
ออกแล้วครับออกแล้ว
จะออกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคนมาดูทุกคน
ถอยถอยถอย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ถอย ถอย
ลุ้นค่ะ
เอาตก
เอาแล้วออกแล้วรอดึงเด้อรอดึง
มาแล้ว
รอดึงรอดึง
รอดึงรอดึง
เอาคุณแม่
โหนี่อก
กลองยิ้มด้วย
รอดึงรอดึง
เบ่งเลยคุณแม่เบ่งเลย
เอาเบ่งเบ่ง เตยเตยกินตอนนี้เตย
ผม
ดี
ปิดตาด้วยปิดตา
เบ่งช่วยกันนะคะแม่แม่จ๋าเบ่งช่วยกัน
จับเอาก็ได้
จับเอาเดี๋ยวผมจะดึงออกเอง
ตาคนุอัดนี่บอก
เอามือจับเอาก็ได้
นี่นี่นี่
ฮะ
นี่
เฮ้ยเตียงไอ้พอดมวยแน่นี่สบายไปหน่อยแน่นี่
เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
นะครับเดี๋ยวให้พี่เขียว วิ่งล่าง
ลงแล้วลงแล้วค่อยๆดึงเด้อดึงไปทางนู้นค่อยๆดึง
เดี๋ยวอ่ะเต้ยมาคะแนนเต้ย
เต้ยไปทางนู้น
เอ็งบะเต้ยโน่คะแนนเต้ย
น่าก็จะมีเรื่อง
อย่าอยู่ใกล้เด้ออย่าอยู่ใกล้เด้อ
ไม่โดนหรอก
อย่าอยู่ใกล้เด้อ นายรอดูกล้องให้พ่อ
ออกแล้วออกแล้ว
เอารอดูเผื่อคน
เต้ยกันอันนี้
เอารอดูรอดู เอาออกลงมาแล้วนะคะแม่แม่ขาลุ้นกันค่ะ เอาเบงเลยเบงเลยเบง ตลอดปลอดภัยเด้อเอาเบงเร็วเบ
วิเจียบอย่างหนาวะ
ง อืด
วิเจียบเจียบชงคลอดอยู่ใดนี่
หอมก็จะเยอะ
โอ้พี่เจี๊ยบอนุโน
ขอบลง
เจ็บโอ้ย
เก่งเขาปรุงเก่งเขา
เอาเร็วๆอืดเอา
เอาเธอจะไหน
น่าจะกันนายดิเคเพจ
มันจะไหนวะ
เอาเธอกระจก
ก็จะเยอะ
ไม่เขาเป็นเพลงไงเมื่อวานน่ะ
ใช่
เออ
เตี้ยเนี่ย
ไม่กระจก
โอ้ยดูค่ะคุณแม่
เห็นน้ำ ถ้าเห็นน้ำแกะได้แกะเลย
มันไม่มีนี่หรอก
มันออกผิดทาง
หืมใจเยอะ
ยังงงบน
เอาช่วยกันวะช่วยอันนี้วะ
ถ้าเกิดโมกี่กรีดอะไรนี่
ไม่จ่ายอุ้ย
คุณแม่คะออกผิดช่องค่ะ
ช่องนะคะแม่จ๋า
เอาเทิร์นจุยเตียนตุกนน
ไอ้ลองหน่อย
เอาเบงเบงอืดอืดระวังเตือดเด้อระวังเตือดเด้อ
ออกผิดช่องเต้นให้นี่
อุ้ยนาดีเกิดแบบนี้
นั่นก็นี่
เคยใจมูเยอะ
อันนี้มดลูกทะลักเลยนี่
มันก็จะเยอะ
แล้วเกินใจเยอะ
เอา
เอา แล้วออกผิดช่องยังไงเนาะนี่เนาะ
เข้าใจเยอะ
เธอจะนา
ฮะไอ้ปาเลยบ่เข้าใจเลย
โทรตามโม
โทรปรึกษาหมอดู
โทรปรึกษาหมอดู
ดูค่ะคุณแม่
ลูกรัวลำคืนเนี่ย
ดูค่ะแม่คะ
สู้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 
เอาอืดเบงแล้วอืดเอาอืดเลยเอาอืด อืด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 แล้วอืด
บอกเอาผิดช่อง
อืดอืดไว้
เออเร็วเลย
โอ้ย แล้วเราอันนี้ได้ไหมเราตัดได้ไหมเอากรรไกร
ตอนนี้เรา
บอกกล้าเฮ็ด กล้าเฮ็ดเด้อ
ทำยังไง
ก็มันเป็นเคสที่เราไม่เคยเห็น
เออไม่เคยนี่นะ
ลองถูก
ก็ลองโทรหาหมอดูให้หน่อยครับหมอ
ลูกเนาะ โอ้ยเร็วๆนานเราได้นี่
โอ้บ้างเก่งอ่ะ บ้าง
ยาระวัง
ระวังเด้อครับ
เก็บรังเต็มที่เลย
ปล่อยรัง
ไม่ใจไม่ใจ
ต้องกลัวมวยได้เป็นไง
จะนูใครหนาววะ
ร้อย
อมจับตันไรอมจับตันไร
นี่กัดปลาเลยนี่เรียบเบ
เว้ยกัดตุ
มันเป็นหนัง มันเป็นหนังช้างเลยนี่หนัง
ท้องนอกมดลูกหรือเปล่า
มันไม่ใช่เยื่อ
ฮะ ท้องนอกมดลูกเหมือนคนอ่ะคนท้องนอกมดลูกเหมือนกันก็มีเด้
เออเนาะ
ท้อง
นี่มันเมียนยาเดี๋ยวต้องลูกกันแน่นี่
นี่จึงเนาะเตร
จึงไม่เอาหน่อย
จึงเนาะแต่ปรองวินอยแน่นี่ปรองเล็กนะวินอยแน่
นะคะคุณแม่
เป็นกำลังใจให้น้องบ่อเพชรนะคะเอา โอ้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 
แบบนี้ครับ
โอ้ยนะคะคุณแม่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นะคะ
วางตัวไม่ถูก
ทำไม่เป็นนะครับยังไม่เคยเจอเคสอย่างนี้ไม่เจอเลย
แล้วโมกิทาจนา
ผมล้วงไปจนสุดแล้วนะ
ยานเล่าหู
คือมันไม่ใช่เยื่อหุ้มนะครับมันเป็นหนังของอวัยวะเพศนะครับหนังของ
เอาเบงเลย ไอเบงบ่บืนฮะไอจั่วหรอ
แตกเลยแตกเลย
เอาแตกแล้วแตกแล้วเอา
ไอแตกเลยอันนี้น้ำคำไหนพี่น้อง
น้ำคำออกแล้วนะคะ
ต้องช่วยนะ
ช่วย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 
ตัดสินใจทำขาดอยู่แล้วแหละ
เอาปาดปาดเอาปาดอม เฮ็ดวะเฮ็ดวะ
มาอะไรน้ำคำได้นี่
เอา ไม่แกะก็ได้ เออไม่ใช่เราเอามือแกะ ลองมือแกะ
เอาลื่นลื่นลื่น
เฮ้ยมันเนียน
เออมือแกะเลย
เออแจลื่น
ใจดีกว่าเออมือแกะ
เออ
เออเอามีด
เออเอาออกแล้ว
เอามาช่วยดึงหน่อยพี่น้อย
ช่วยดึงช่วยดึงเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เออแบงแบงแบงอืดแบงอืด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 เร็ว
ขาตัวนี้
เออค่อยๆเด้อค่อยๆค่อยๆระวังระวัง
เดี๋ยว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 
ระวังระวัง
ชิกชิกชิกไม่ชิก
เออโอมจับไว้เด้อเออสกัดสกัดเออเตียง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  มาแล้วมาแล้ว
เอามาสุด โอ้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เอาผ้า ดูสะบือดูสะบือหน่อย โอเคโอเค
โอ้ยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้วนะคะแม่แม่คะ เอาออกใกล้ๆเอาออกใกล้ๆ เฮ้ยอย่าฟ้าวให้เขาเช็ดก่อนบังสะดือบังสะดือแน่ อุ้ยปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วน่ารักจังเลยนะน้อง
ปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วนะคะ
โอ้ยปลอดภัยแล้วค่ะแม่แม่ค่ะนะคะ ปลอดภัยแล้วค่ะคุณแม่ อุ้ยปลอดภัยแล้วนี่ออกมาลืมตาดูโลกแล้วค่ะ
ขอบคุณพระครูประกรรมนะคะน้องคลอดออกมาแล้ว
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วลุ้นลุ้นตัวเก่งเลยใช่ค่ะคุณแม่
ปลอดภัยนะ
อ่ะยกขึ้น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 
ถ้าเราไม่ดึงออกนะครับ
อยู่สบายละอค่ะกระไดอยู่สบายละอนี่นะ
ครับผมพี่หนาน้ำมีน้ำมีน้ำเราไม่ดึงออกนะครับจะเสี่ยงมาก
เต็มเกิดโอยเต้
เราต้องดึงนะครับ
ลุ้นลุ้นกันค่ะลุ้นลุ้นกันค่ะ
ลูกสาวมาแล้วนะคะ ลูกสาวมาแล้วนะคะ
น่ารักมากนะคะครับผมธรรมชาติช่วย
เก่งมากเลย ชูงวงด้วย
เฮ้ยอย่าตะบันเพลิงนี่อย่าตะบันเพลิงนี่
เก่งเธอเยอะเก่งเธอเยอะระวังเหยียบครูเด้อ
ครับ
เอ้ยเอาเอ้ย
เก่งเก่ง
นี่เปียกจมูกนี่เปียกจมูก
มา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  นี่ค่ะคุณแม่ของเขาก็ไม่แบบไม่โวยวายไม่อะไรเลยอ่ะเก่งมาก อุ้ยเก่งมากๆเลย เป็นคุณแม่ที่แบบมือใหม่แต่ก็แบบโอ้สำรวมมากนะเราก็ไม่เคยเจอเคสแบบนี้เนาะอยู่แจ้งอมอยู่แจ้งยกออก เอาออกไปนู่นเลยค่ะออกมาแล้วนะคะโยนไปไกลๆเลย นี่ค่ะเจ้าตัวเล็กของเราออกมาแล้วนะคะ ดูค่ะโอ้โหคุณแม่นี่แบบว่าเก่งมากเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยยกนิ้วให้คุณแม่เลยนะคะตอนนี้
ปั๊บปั๊บ เออทุกอุ่นกับเจียได้เนี่ย
<laughs> เออ
น้ำอุ่นกิตุประคบดังนะ
อีดอกอย่างไรเวียแต่ยังมีเวียเลย เลยพ่อแม่ไปชี้เด้อ
ตาแป๊ว
ขอเราดูบ้าง
เลยนะคะตาแป๊วเลย
ขอเราดูบ้าง
น้องเมษานะคะ
แม่
พี่เต้ยพี่เต้ยค่ะแล้วตอนนี้หน่อยพี่เต้ย น้องเมษา
เอ อชูไม้ชูมือด้วยแหละโอ้ยกขาด้วยโอ้
นี่ยังไง
โอ้มาแล้วเริ่มมาแล้วเลงมาเลยครับเลงมาแล้ว
ทักทายน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับพี่มิวนะครับแผนกล้อง
พี่เขาใช้ผ้าขาวม้ายึดตัวน้องไว้ให้น้องยืนก่อนจ้า
นะครับ
เสียงแล้ว
โอ้ย
โอ้ชนกล้องชนกล้องชนกล้องเลย
อุ้ยอุ้ยชนชนชน ชนกล้อง
ส่งเสียงแล้วค่ะ
สู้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 
อันนี้คือเคสนี้คือน้ำคร่ำแตกแล้วนะพี่แม่
ใช่ค่ะออกแล้วค่ะ ใช่
เล่นกล้องหน้าด
ถ้าเราไม่รีบช่วยูนี่นะครับอันตรายมาก
เยอะ สัญญาณข่อยคือเป็นจังสัน
อันตรายมากเลยครับ
อันนั้นช่องคลอดเขาไม่เปิดนะครับ
ไม่เปิดนะครับมา
ครับช่องคลอด
ใช่
แบบผิด
ไม่เปิด
เออผิดรูป
ครับ
แบบมาก
มากเลยเนาะ
อะไรนะ
ครับ
ไม่เคยเห็นแบบนี้อ่ะ
ฮะ
ครับ
ช่องคลอดไม่เปิดนะครับ
ครับต้อง อันนี้ไม่ใช่คนตรวจโควิดนะแต่ชอบแย่เหมือนกัน
อ๋อ
น่ารักมากเลยค่ะดูตาแป๋วเลยนะคะ
ไม่ ผมเคยไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะแม่
อันนี้เป็นช้างใหม่ๆอย่างนี้นะครับ
ครับแม่ใหม่
ช้างใหม่ๆเป็น
อันตราย
ตี 2:19
ตี 2:19 นาทีบอก
ใช่
ครับผม
ตี 2:19 นาทีดู
โอ้ยดูชูมือค่ะ
ค่ะเล่นกล้องนะคะเล่นกล้อง
น่ารักก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะดูตาแป๋วแววเลยค่ะตอนนี้
ไหนบับเรื่องนู้นแล้วเนี่ย
กำลังใจหมูนะครับ
เราคิดว่าแต่น้องจะโยยรีโมทบับเรื่องไม่คลอดง่ายขนาดนี้นะเพราะว่าช่องคลอดไม่เปิด
ครับพี่ดานะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผม ทุกคนนะครับ
เอ อส่งเสียงแล้ว
โอ้ย
นะครับ
เรามาแสดงความยินดีกับน้องนะครับเป็นกำลังใจให้น้อง
แต่น้องสาวนะครับพี่มิวนะครับพี่มิวบอกว่าเอาลูกสาวเด้อนะครับพี่มิว
น้องยังไม่มีชื่อนะฮะน้องยังไม่มีชื่อแต่คุณแม่ชื่อ
นะครับ นะครับบอกผมบอกแล้วนะครับถ้าผมทำคลอดเนี่ยได้แต่ลูกสาว
ไปทำคลอดให้แม่วาดด้วยเด้อ
ครับผม
อยากได้ลูกสาวนะ
ส่งเสียงใหญ่
ไป
เออเล่นกล้อง
ทำคลอดอยู่ออฟฟิศครับ
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ปลอดภัยปลอดภัย
โอ้เนาะตัดสินใจยากเนาะพี่เขียว
เนาะ
ครับตัดสินใจยากมาก
มันนะ เฮ้ย
ครับ
ไม่เคยเจอแบบนี้
ใช่เนาะ
อันมีดผมโยนถึงมากเกินไหมครับเดี๋ยวมีดครับผม
ครับ กลัวโดนน้อง
กิยูมีกรีดพ่อมันเตไหมนะ
ครับพอดี มันแตกออกมาก็เลย
เขามันแตกออกไงน้ำมัน
ครับก็เลยตัดสินใจเลยนะ
นี่ออกมา
อันนี้
เฮกบ่
ต้องย
ใช่
เดือนสี่
กเครดิตให้
มีเพลยังทุมมั้ง
ความทิศเทิร์นนะฮะทิศเทิร์น
โอ้ผมไม่อยากเป็นพระเอกนะ
ไอ้ เดี๋ยวเราจะ
เออไปอย่างนั้นหน่อยคนถือกระได
ขอเก็บภาพกับน้อง
เออน่ารักน่ารักเลยค่ะคุณแม่ค่ะตอนนี้
ครับไม่ได้ใช้ครับพี่รวยนะครับพอดีน้องแตก
ตาเป๋วแววเลยนะคะ
ถ้าแตกแล้วน้ำคร่ำแล้วนะครับรอไม่ได้แล้วครับคือรีบเลย
ใช่ ต้องตัดสินใจ
ต้องรีบเลยนะครับทำอะไรสักอย่างครับ
รีบตัดสินใจ
นะครับ
เออดูค่ะ
ถ้าน้ำคร่ำยังไม่แตกเราก็
คุณแม่ไม่ร้องหาคุณลูกเลยเด้อ
เออเนาะ
เนาะ
สบายใจครับอันนี้ตำไรซ้ำแน่นาไปเดินเห่าอยู่นู่นรถจุ่มซีนวลหนูจะมือตอนยืนโกนโกนโจนโกน
น่าเจียเลยเยอะ เนาะ โจเมมนะหนอ
คือเจริญนะ
เออ
ส่งเสียงด้วยนะคะ
ด้วย น้องน่ารักมากเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
น้องหรือตาน้อยน่ารัก
ก็แต่น้อยน่ารักกว่าน้องอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเธอเลย ดูนะ
ครับผมสวัสดีครับ
น้องคุยกับเราโอ้น้องคุยกับเราด้วยนี่น้องคุยกับเราด้วยครับนี่
โอ้นะครับ อ่านเมนพี่ด้วยพี่มิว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 
เก่งเก่งลูกเก่งเก่งลูกเก่งโอ้เก่งแล้วแข็งแรงแข็งแรง
ขาเหยาวเนาะ อีหลาขาเหยาวเนาะอู้หูยกล้ออีก